หลังจากที่ชม EP 1 กันไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของครอบครัวเรานะคะ ที่มาพักผ่อนที่ ภูมินทร์นะคะ แก่งทรายงามเนาะ ท่าปลาอุตรดิตถ์นะคะ ก็คือที่นี่เงียบสงบดีค่ะ เราก็ซื้อพวกส้มตำแล้วก็ คอหมูย่างอะไรเงี้ยค่ะ ไก่ย่างข้าวเหนียวมาจากด้านบนเนาะ จากด้านบนไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ คือลงมาตรงนี้คือชันนะชันอยู่แต่ว่ารถเก๋งอะค่ะ ก็สามารถเอาลงมาได้อยู่นะคะ นี่ก็เป็นอาหารพื้นๆแต่ว่ารสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะ ก็จะมี ป้าเขาอะค่ะตำอยู่ด้านบนเราต้องซื้อลงมากินนะคะสำหรับเครื่องดื่มเราก็สั่งจากสั่งของที่แคมปิ้งเขาได้เลยนะคะ ก็อร่อยดีค่ะ เหมือนกับว่าเรามาเปลี่ยนที่กินข้าวเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศจากกินที่บ้านแล้วก็มากินแบบนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมครอบครัวอย่างหนึ่งที่เราทำร่วมกันนะคะ ในวันที่เราทำงานมาแบบเหน็ดเหนื่อยเคร่งเครียดเนี้ยค่ะ เราก็หาวันสบายๆมาพักผ่อนกันสักวันหนึ่งนะคะ กับครอบครัวของเรานะคะ ก็ไปชมบรรยากาศกิจกรรมแล้วก็ครอบครัวของเราได้เลยค่ะ
เปลี่ยนกล้องกินข้าว แม่บ่ต้องทำคอแข็งเก๊กธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ ที่นี่ที่ไหน แม่นี่คือ ที่นี่คือ ดูหน้ากัน <laughs> เหมือนก็ล้างศพ
Video เรื่อยเนี่ย
Video พ่อขอท่าประจำพ่อ ท่าประจำพ่ออย่างนี้นะ
เฮ้ยมันไม่ เฮ้ยมันหมิ่นนะ
สวยจังเลยอ่ะ วิว ที่สวย อุ้ยแต่สวยนะเนี่ย โอ้ บึ้งเหยื่อ ฮะ แถวบึ้งเหยื่อ อุ้ยเหมือนมันนอกเลยว่ะ อารมณ์มี feeling แล้วอุ้ยมีภูเขาว่ะสวยอ่ะ อุ้ยได้เลยอะตรงเนี้ยเหมือนเมืองนอกเลย นะ โคตรสวยอ่ะ อุ้ยฟ้าก็สวยแบบ ตัดกันกับฟ้า ลุงได้เกิดแล้วเดี๋ยวลุงมาให้ค่านี่หนู มันอยู่ที่การจะนำเสนอ อุ้ยเทพบุตรอ่ะโอ้โหหล่อ โคตรหล่อแม่งเลยเออแดกเบียร์ไป เดินไปที่ลุงไม่ลุงก็ไปเออ ไปไปไปคน เออเดินไปได้ชิวไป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 เลี้ยงควายไป
สกัด
เฮ้ยยังลงไปไหนวะ เอาวางไว้เนี่ย ไม่รู้
โรงเรียนเธออะ
ฟัง
<laughs>
ฟังข้าวทำสครับ
ข้าวเล็กปล่อยนี่ว่าข้าวไหลไปเลยนะ
อะไรในขี้แมงวันเหรอ
ขี้แมงวัน
เฮ้ยนี่ได้กรรมพันธุ์ฝุ่นเยอะไหม สปา สปาตีน แผลฟางข้าวโคตรเยอะเลยอะ
เสร็จแล้วเครื่องลง
และนี่เขาก็มาตั้งแคมปิ้งกันนะคะ ตอนแรกก็ไม่มีใครเลยนะคะ พอช่วงเย็นน่ะมากันเต็มเลยค่ะ เขาก็นำอาหารมาทำกันด้วยนะคะ แล้วก็แคมปิ้งกันไปปาร์ตี้กันไป ส่วนพวกเรานั้นก็เย็นแล้วนะคะ ต้องกลับบ้านแล้วค่ะ เพราะไม่ได้พักกับเขานะคะ เพราะบ้านก็อยู่แถวๆนี้นะคะ ไม่ได้ไกล ก็คลิปนี้ก็ต้องสวัสดีสวีดัส ไปจิบไวน์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เลย
ข้าวประจำพ่อต้องอย่างนี้นะ
เรื่องนี้อ่ะ
เจ้าหญิง
เฮ้ยทำไม เฮ้ยมันเหม็นนะเนี่ย
เจ้าหญิง เจ้าหญิง
เฮ้ย
เหม็นหาเลยลูก
หนูจะบอกว่าหน้าพ่อโคตรชัดหน้าแม่โคตรดำอะ
พี่ ฮะทำไมถ่ายยังไงให้แม่ดำ
ถ่ายให้พ่อดูดี
เออถูกต้อง